คือที่พวกเราพูดถึง Data ของ The 1 เนี่ยมันเป็น
ครับ
Data ที่เครือเราเนี่ยสะสมมาแล้วเกือบ 20 ปีแล้ว
ครับ
บวกกับศูนย์การค้าของเราที่มีคนมาเดินข้อมูลที่เรามีของลูกค้าเนี่ยมันก็คือโอกาสทั้งหมดนั่นแหละ equation มันง่ายๆเลยคุณยิ่งมีข้อมูลเยอะคุณก็ยิ่งมีโอกาสร้านค้าเองอ่ะเขาก็อยาก access ตรงนี้ด้วยก็คือ The 1 BIZ เนี่ยก็คือแพลตฟอร์มตรงกลางที่มันเชื่อมระหว่างศูนย์การค้ากับลูกค้าที่มีอยู่ในนั้นสมาชิกอยู่แล้ว
อ๋อ
20 ล้านคนอยู่ในนั้นด้วย
โอ้ โอ้นั่นหมายความว่าร้านค้าเล็กๆที่อาจจะเพิ่งเริ่มต้นแต่ว่ากำลังเป็น
ก็คือ tenant เขา
rising star มากๆสามารถเข้าถึงข้อมูลตรงนี้ได้ที่เก็บมาเป็น20ปี
ได้ถูกต้องเลย ลูกค้าของเรา 20 ล้านคน spend กับเราเยอะจริงๆ โดยเฉพาะถ้าเราพูดถึง top 1% ไม่ใช่แค่เท่า 2 เท่า 3 เท่าของลูกค้า on average ทั่วไปนะเขาสามารถ spend ได้ถึง 25 เท่านะฮะ
25 เท่า
20 คือตอนนี้ทั้งหมดเนี่ยมีอยู่ 800 tenant ละแต่ acquisition ของเราเพิ่มขึ้นทุกปีเลย 100% 300% นะซึ่งก็เป็นไปในทิศทางที่ดี แต่ในเวลาเดียวกันโครงการอย่างเงี้ยจะดีที่สุดเขาไม่ต้องเริ่มจากศูนย์เลย
The secret sauce.
สวัสดีครับ ผมเคน นครินทร์และนี่คือ The Secret Sauce
What's your secret?
The Secret Sauce episode นี้ได้รับการสนับสนุนโดย เซ็นทรัลพัฒนา Data is the new oil นะครับ ข้อมูลลูกค้าคือหัวใจสำคัญที่จะช่วยทำให้เราทำการตลาดสร้างยอดขายเพิ่มมากขึ้นนะครับ แต่ทุกท่านลองคิดภาพว่าถ้าเป็นข้อมูลที่ไม่ใช่แค่ interest แต่เป็นสิ่งที่เรียกว่า purchasing behavior และไม่ใช่แค่ของร้านเราอย่างเดียว คุณจะสามารถยิงตรงเป้า หรือว่าเพิ่มยอดขายได้ขึ้นมากอีกกี่เท่า วันนี้ผมมาที่ Central World นะครับ ก็คืออยู่ในเครือของ CPN สิ่งที่เราจะพูดคุยก็คือเรื่องของ The 1 ครับ หลายคนคงรู้จักอยู่แล้วว่าเป็นเรื่องของการเก็บ Data ใช้ Point Redeem Point ต่างๆ มากมาย ตอนนี้เขาจะยกระดับไปอีกขั้น เพราะข้อมูลที่เขามีอยู่ประมาณ 20 กว่าล้านคนเนี่ย ลองคิดภาพว่าเอามาให้กับ Tenant ร้านค้าทั้งหมดที่อยู่ในเครือกว่า 40 แห่งทั่วประเทศ คุณลองคิดภาพถ้าคุณเป็นร้านกาแฟในนี้ เป็นร้านขายเสื้อผ้าในนี้ เราได้ข้อมูลจากทั้งหมดที่เป็น purchasing power มาใช้ จะเป็นขุมทรัพย์มหาศาลแค่ไหน โปรแกรมนี้เขาเรียกว่า The 1 BIZ นะครับ เดี๋ยวผมจะไปคุยว่าเขามีวิธีคิดยังไง และ case study นี้น่าสนใจอย่างไรกับคนที่ทำเรื่องของ Retail กับคุณอิศเรศ จิราธิวัฒน์ครับ แต่ก่อนหน้านั้นเราไปฟังเทรนด์ด้านท่องเที่ยวและพฤติกรรมผู้บริโภคกันก่อนดีไหมครับ จะได้รู้ว่าทำไม purchasing behavior หรือพฤติกรรมการซื้อถึงกลายเป็นเรื่องสำคัญมากของคนทำธุรกิจ ปี 2024 นี้ครับ คุณแกะได้บอกกับเราว่าคนเดินห้างแทบจะลืมโควิดกันไปแล้ว กำลังซื้อของปีนี้ดีกว่าช่วงก่อนโควิดเสียด้วยซ้ำครับ เนื่องจากสถานการณ์ดีขึ้นนั่นเอง และนักท่องเที่ยวก็กลับมาแล้ว แม้ว่าผู้บริโภคจะเปลี่ยนไปช็อปออนไลน์กันมากขึ้น แต่ว่าสิ่งที่ยืนยันเลยก็คือ Physical Retail หรือว่า Retail แบบที่เป็นห้างสรรพสินค้าศูนย์การค้าจับต้องได้แบบนี้ยังไม่ตายครับแต่สิ่งที่เปลี่ยนไปครับจริงๆก็มีนะครับก็คือกระบวนการในการตัดสินใจซื้อของผู้บริโภคครับ ในปัจจุบันนี้ผู้บริโภคมีความ savvy หรือว่าฉลาดเลือกช่างเลือกมากขึ้นในการซื้อสินค้าจะซื้อสินค้าแต่ละครั้งจะต้องทำการหาข้อมูล research อย่างหนักหน่วงแล้วก็คิดเยอะขึ้นมากเพราะต้องการจะได้สินค้าที่ดีที่สุดในราคาที่คุ้มค่ามากที่สุดครับ ดังนั้นก็เลยเป็นโจทย์ของทาง CPN ครับที่มีบทบาทในการทำงานด้าน Retail จะต้องเปลี่ยนไป เขาไม่ได้เป็นแค่ Space เป็นแค่สถานที่ หรือว่าเป็น Place Maker อีกต่อไปแล้ว เพราะว่าเขาต้องดูแลคู่ค้าในเครือให้ดีมากขึ้น ก็คือดูแลร้านค้าที่มาเช่าพื้นที่ของเขาเนี่ยแหละครับ เพราะว่าลูกค้านั้นคิดเยอะมากขึ้นมากกว่าเมื่อก่อน นี่จึงเป็นที่มาครับของโปรแกรมที่เรียกว่า The 1 BIZ ครับ มันคือแพลตฟอร์ม Marketing Intelligence ก็คือแพลตฟอร์มที่ช่วยทำเรื่องของ Marketing ที่ฉลาดสุดๆเลย ทำงานแบบ end to end solution ตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำ ต่อยอดมาจากการเก็บข้อมูลของลูกค้าตลอด 20 ปีครับของแพลตฟอร์ม The One Card นั่นแหละครับ นี่จึงเป็นสาเหตุครับว่าทำไมข้อมูลของลูกค้าในปัจจุบันสำคัญมากเลยเขาซื้ออะไรซื้อแบบไหนซื้ออย่างไรซื้อนานแค่ไหนซื้อติดต่อกันแบบไหน เพราะร้านค้าก็จะต้องทำการแข่งขัน Customize หรือปรับเปลี่ยนและ Personalize หรือว่าทำให้เหมาะสมเป็นรายบุคคลเลย ไม่ใช่แบบ Segment แบบเดิมๆ ให้มากที่สุดในยุคที่ลูกค้าคิดเยอะเช่นนี้ครับ
การที่คู่ค้าของเราเนี่ย มาทำธุรกิจกับเราเนี่ยนะฮะคือไม่ใช่ว่ามา จ่ายค่าเช่าค่าพื้นที่ แล้วก็มีพื้นที่คุณให้คุณไปขายแค่นั้นมันไม่ใช่เลย
อืม อืม
มันมากกว่านั้นเยอะละเรา provide ข้อมูลให้ provide ลูกค้า provide สถานที่ communications นะฮะหลาย ๆ รูปแบบเลย ทุกอย่างมันจะเป็น holistic partnership มากขึ้น
อืม
นะฮะอันนี้ที่เราโกของเราในอนาคตที่เราอยากให้คู่ค้าของเราเนี่ยเข้าใจอย่างชัดเจน คือถ้าคุณไปเช่าพื้นที่อื่นที่ไหนที่ไหนเนี่ยอาจจะได้แค่ 1 ส่วน 2 ส่วนของเราเนี่ยมัน
ครับ
holistic มากจริงๆนะฮะเราช่วยกันตั้งแต่ก่อนเปิด
อืม
นะเรามาทำ ศึกษากันว่า ลูกค้าของคุณจะเป็นยังไง จะเป็นใครเข้าไปถึงลูกค้าตรงนี้ได้ยังไง
อืม
พอเปิดแล้วเนี่ย มาทำแคมเปญกันต่อนะฮะจะเปิดมากี่ปีกี่ปีเราก็ยัง participate กันเรื่องนี้ต่อไปเรื่อยๆ
อืม
แล้วก็ 3 ก็ต่อยอดกันไปกันอีก ถ้าเกิดคุณจะขยายไปที่อื่น มีอะไรให้เราช่วย
อืม
co-funding co-investment
ครับ
นะเกี่ยวกับ franchise development
อืม
ให้กับคุณเพื่อจะไปขยายที่อื่นต่อนะครับเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยเราถึงเรียกว่า holistic partnership ทั้งหมดเลย
อ๋อก็คือช่วยทุกมุมเลยแหละ
ช่วยทุกมุมนะให้เขาประสบความสำเร็จให้ได้
ครับ ครับครับ
เป็นหน้าที่ของเราจริงๆ
ครับแต่สุดท้ายเลยเป้าหมายของทาง CPN เองที่บอกว่าอยากจะมีเรื่องของ Imagining Better Futures for All เนี่ยนะครับ อยากให้ฉายเห็นภาพอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าของเราทำธุรกิจหลาย
อืม
stakeholder ใช่ไหมมี
ครับ
B2B B2C นะครับจริงๆแล้วมันจะส่งต่อกันยังไงครับ
เวลาเราพูดถึงลูกค้าเนี่ยนะ as a Central Pattana เนี่ยเรามีลูกค้าหลายประเภท
ครับ
นะเรามีทั้งคู่ค้าของเราเอง ซึ่งเป็นร้านค้าที่มาเปิดคู่ค้าของเราที่มาเปิดในศูนย์ค้าของเราเอง แต่สุดท้ายเนี่ยก็มีลูกค้าซึ่งเป็น end consumer ด้วย
อืม
การที่เข้ามาพัฒนา ธุรกิจกับเราเนี่ยนะมาอยู่ในโครงการ The 1 BIZ ของเราเนี่ย เราช่วยให้คู่ค้าของเราเนี่ยได้เติบโตได้เร็วขึ้น ลูกค้าของเราก็คือแบรนด์นะฮะ
อืม
tenant ของเราเนี่ย partner ของเราเนี่ยให้เติบโตได้เร็วขึ้น มียอดขายที่ดีขึ้น
ครับ
ขยายไปกับเรา วันหนึ่งให้ครบ 40 ศูนย์การค้าเลยนะฮะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็จะเข้าถึงลูกค้า end consumer เนี่ยได้เร็วขึ้นด้วย
อืมอืม
นะไปต่อยอดได้เร็วขึ้นด้วย ไปเจอ target ที่ถูกต้อง ไปเจอ potential ลูกค้าที่ถูกต้อง และสามารถ communicate แล้ว สามารถ มีการค้าขายกันเนี่ยเขาเนี่ยได้มากขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยต่อยอดจากตั้งแต่
อืม
B to B แล้วก็ to C ด้วยซ้ำ
อืม
นะฮะ ecosystem นี้ก็จะ complete ตรงนี้ คือหนึ่งเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยที่พวกเราพูดถึง data ของ The One เนี่ยใช่ไหมมันเป็น
ครับ
data ที่เครือเราเนี่ยนะฮะของบริษัทของ The One เนี่ยเขาก็สะสมมาแล้วเกือบ 20 ปีแล้ว
ครับ
บวกกับศูนย์การค้าของเราเนี่ย
อืม
ที่มีคนมาเดิน วันหนึ่งเนี่ย 1.3 ล้านคนเนี่ยนะฮะ
อืม
ต่อวันภายใน 40 ศูนย์การค้าของเราเนี่ยนะฮะ แล้วก็ร้านค้าที่อยู่กับเราเนี่ยกว่า 6,000 ร้านค้าเนี่ยนะฮะตรงนี้จะเชื่อมกันยังไง
ครับ อืม
เพราะว่าเราก็อยาก access ข้อมูลของ ลูกค้าของเรานะฮะหมายความว่า ร้านค้าเองเขาก็อยาก access ตรงนี้ด้วยนะฮะจะเชื่อมต่อกันยังไงก็คือ
ครับ
The 1 BIZ เนี่ยก็คือแพลตฟอร์มตรงกลางที่มาเชื่อมระหว่างศูนย์การค้า
อ๋อ
กับลูกค้า
ครับ
นะฮะที่มีอยู่ในนั้นสมาชิกอยู่แล้วก็ 20 ล้านคนอยู่ในนั้นด้วย
โอ้ซึ่งปกติก่อนหน้านี้อาจจะไม่เคยเข้าถึงอย่างแบบสมบูรณ์แบบถูกไหมครับ
นะ ถูกต้อง
คือแต่ละร้าน tenant ที่มาเช่าร้านอาหารร้านนวดร้านค้าเขาก็อาจจะทำ
คือ ใช่
CRM ในรูปแบบของเขา
ใช่ถูกต้องเลยประเด็นนี้คุณเคนเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าแต่ละคนมานั่งทำ CRM
<chuckles>
มานั่งทำตรงนี้จริงๆเนี่ยหนึ่งมันไม่ cost effective ใช่ไหมมันไม่
ใช่ครับ
cost efficient ขนาดนั้นสองใช้เวลานะ
ใช่ๆๆ
ธุรกิจที่เริ่มใหม่ SME เริ่มใหม่ๆเนี่ยจะให้เขามานั่งสะสม ข้อมูลอีก 20 ปี
ใช่
ไม่มีเวลา
ไม่ได้ง่ายขนาดนั้น
ใช่ไหม ใช่ไหมสามเขาเอาข้อมูลเนี่ยมาใช้ให้ถูกต้องได้
อืม
ดีที่สุดและมีประสิทธิภาพมากที่สุดหรือเปล่า
อืม
นะฮะ ก็ไม่แน่ใจใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราถึงใช้
อืม
economy of scale ของเราเนี่ยมา leverage ตรงนี้ให้กับเชื่อมระหว่างข้อมูลตรงนี้กับคู่ค้าของเราทั้งหมดก็คือ tenant ของเขา
ครับ โอ้นั่นหมายความว่าร้านค้าเล็กๆที่อาจจะเพิ่งเริ่มต้นแต่ว่ากำลังเป็น rising star มากๆเข้ามาสามารถเข้าถึงข้อมูล ตรงนี้ได้ที่แบบ CPN เก็บมาเป็น20ปีใช่ไหมครับอ๋อ
ได้ใช่ฮะ ถูกต้องเลยก็คือเป็นบริษัทในเครือของเราเนี่ย The One เนี่ยที่ทำตรงนี้มาแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเรียกว่าเป็นบริษัทเดียวที่มีข้อมูล ลึกและยาวนานมาขนาดนี้ที่เก็บสะสมข้อมูลมานานขนาดนี้
ครับ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อมูลพวกนี้ถือว่า readily available อย่างที่คุณเคนพูดเมื่อกี้2ก็คือใช้ได้เลยนั่นแหละใช่ไหมไม่ใช่พร้อมอย่างเดียวแต่ใช้ได้เลย
อืม อืม
3 มีวิธีอีกว่าควรจะใช้ยังไงให้ถูกต้องและ efficient ที่สุดให้เพิ่มยอดขายให้คุณ
อืม
หรือทำให้คุณขยายต่อไปได้นะ
ครับ
ถ้าเกิดเป็น ของคนอื่นเนี่ยเขาอาจจะเพิ่งเริ่มนะก็เป็นดีเขาก็เป็น good start
ครับ
แต่ว่าถ้าเพิ่งเริ่มเนี่ยแน่นอน 3 ปี 5 ปีก็ไม่เท่าข้อมูลที่มีอยู่แล้วมา 20 ปี
อืม อืม
แล้วเรามีข้อมูลลูกค้าทุกคนใช่ไหม
ลูกค้าครับ
ข้อมูลลูกค้าทุกคนเนี่ยก็สำคัญ วันนี้คุณเคนไปซื้อรองเท้ากีฬาคู่หนึ่งใช่ไหม
ครับ
แล้วเป็นร้านค้านี้ที่เขา interact กับคุณเคนอยู่เนี่ย
อืม
เขาก็รู้อย่างเดียวว่าคุณเคนชอบซื้อรองเท้าสีอะไร
ใช่ ใช่
รุ่นอะไรก็แค่นั้นถูกต้องไหมแต่
ครับ อืม เขาไม่รู้ผมไปซื้ออะไรอย่างอื่น
ถูกต้องเลย
อืม
แต่ของเราเนี่ยข้อมูลที่เรามีคือเรารู้เลยว่าก่อนที่คุณเคนจะเข้าไปซื้อรองเท้าคู่นั้นเนี่ยคุณเคนเข้าไปศูนย์การค้าไหนของเรา
โอ
นะฮะคุณเคนเข้าไปซื้ออะไรอีกในศูนย์การค้านั้นของเรา
้
สมมุติไปใช้จ่ายในห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัล
ครับ
หรือไปซูเปอร์มาร์เก็ต
อืม
ท็อปส์ของเรา หรือไปร้านค้าในคนอื่นนะฮะที่มีตอนนี้เนี่ยในเครือของ The One เนี่ยอยู่
อืม
3,000 กว่าร้านเนี่ยซื้ออะไรบ้าง ซื้อบ่อยขนาดไหน
อืม
ตรงเนี้ยเอามาใช้เป็นข้อมูลของคุณเคนได้หมดเลยว่าร้านค้าต่อไปเนี่ยนะครับสมมุติเขาอยากจะ target
ครับ
ลูกค้าที่ไม่ใช่เกี่ยวกับ sportswear อย่างเดียวนะฮะแต่เป็นลูกค้าที่ในมิติอื่น อยากจะมีมุมมองในมิติอื่นของลูกค้าคนนี้
อืม
เขาเป็นคนที่ชอบท่องเที่ยวหรือเปล่าเป็นคนที่ชอบ
อืม อืม
กีฬาแบบอื่น ชอบใช้จ่ายแบบไหนบ้าง ตรงเนี้ยข้อมูลตรงเนี้ยเรามี
ครับ
dimension อื่นที่มัน 360 องศามากกว่า แค่คนที่ชอบรองเท้าคู่นี้เพราะอย่างนี้แล้วซื้อแค่รองเท้า
ครับๆครับ
ว่าตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถช่วยร้านค้านี้เขาได้ว่าเราจะ ให้ข้อมูลตรงนี้กับเขาไปเนี่ยเพื่อจะ attract ลูกค้าเพิ่มเติมได้ยังไงบ้างลูกค้าประเภทไหนบ้าง
อืม ครับ นอกจากจะเป็นเรื่องของสิ่งที่เราทราบกันดีในยุคปัจจุบันว่ามันสำคัญ ส่วนใหญ่คนก็จะมองเรื่องไลฟ์สไตล์หรือ interest แต่จริงๆแล้วข้อมูลของ The One อันเนี้ย The 1 BIZ มันลึกซึ้งกว่านั้นใช่ไหมครับมันเป็นเรื่องของ purchasing behavior เลย
ใช่ครับ พูดจริงๆว่าผมมานั่งคุยกับคุณเคนวันนี้ผมอาจจะถามคุณเคนเอ้คุณเคนชอบใส่เสื้อสีอะไร
ฮะ
สีนู่นสีนี้คุณเคนอาจจะบอกผมได้หลายอย่าง
ครับ
แต่จริงหรือไม่จริง เราก็อาจจะไม่แน่ใจ
ผมจะไปซื้อหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> ใช่ไหม
แต่ ใช่แล้วก็จะซื้อจริงๆหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ
ฮะ
so มันไม่ใช่ behavior อย่างเดียว มัน actual พฤติกรรมของลูกค้าที่เกิดขึ้นแล้ว
อืม
ที่ผ่านมา
อืม
เพราะฉะนั้นการที่เราสะสมข้อมูลเนี่ยนะฮะมันจะบ่งบอกเลยว่าลูกค้าคนนี้ถ้าพฤติกรรมเขาเป็นอย่างนี้แล้วที่ผ่านมาก็คือ purchasing behavior ของเขาจริงๆเนี่ย
อืม
และในอนาคตเนี่ย purchasing behavior เขาเนี่ยจะไปในทิศทางไหน
อืมอืม
มันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่นะฮะที่เราจะนำข้อมูลพวกนี้เนี่ยมาใช้ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น
ครับ ครับเหมือนเขามีถังข้อมูลใหญ่กว้างมากขึ้นลึกมากขึ้นของลูกค้า
นะ ใช่
ที่เข้ามาซื้อปกติอาจจะเป็นแค่ร้านของเขาอย่างเดียว
ครับ
อันนี้คือทั้งหมดเลยที่อยู่ในเครือของ CPN ทั้งหมด
ใช่ใช่ถูกต้องเลย
อ๋อ
คือนี่เรากำลังพูดถึงวิธีใช้ข้อมูล
อืม
คือ The 1 BIZ เนี่ยที่เชื่อมต่อระหว่างศูนย์การค้ากับ
ครับ
The One
ครับ
ใช่ไหมฮะแต่ที่จริงแล้วเนี่ยโปรแกรมมัน effective ตรงไหน เพราะว่า The One เนี่ยเรียกว่าเป็น database ที่ powerful มาก
ครับ
และที่สำคัญมี point อยู่ในนั้นเนี่ยกว่า 15,000 ล้าน point อยู่ในนั้นฮะหมายความว่าอะไร
ครับ
หมายความว่าทุกวันเนี่ยเขาพร้อมที่จะเอา point เนี่ยมา burn
อ๋อใช่ๆๆๆ
กับร้านค้า so การที่ The 1 BIZ Program นี้เนี่ยลูกค้าที่เข้ามาเนี่ยเขาสามารถทั้ง earn point แล้วก็เอา point มา burn ได้ด้วย
อืมอืม
so มันก็ win-win กับคู่ค้าของเราทั้งหมดเลย
ก็เป็น Ecosystem อีกอันหนึ่งอา
ใช่ฮะ
เดี๋ยวจะลองมาซื้อของในเซ็นทรัลดูนะครับ ตอนนี้อยู่เซ็นทรัลเวิลด์เนาะอยู่โซนออฟฟิศก็เดี๋ยวลองซื้อกาแฟดูนะครับ ปกติก็ไม่รู้เลยกันก็ว่ามันจริงๆมันใช้พวก point สะสมแต้มอะไรด้วยถ้าเกิดอยู่ในห้าง ตอนนี้เดี๋ยวนี้มันใช้ The 1 ในห้างได้เลยใช่ไหมครับ ครับครับเอาลาเต้เย็นแล้วกันครับ เป็นไซส์ tall ครับแซนด์วิชปูอัดไข่กุ้งครับ อันนี้ซื้อจริงเลยนะไม่ได้พ็อปนะเนี่ยกินจริง นะปกติก็จะจบตรงนี้แต่ว่าถ้าเกิดนี้เราได้สะสมแต้มด้วย ขอบคุณครับ อันนี้ก็จริงก็ซื้อปกติแต่ว่าสิ่งที่ร้านเขาจะได้เลยก็คือข้อมูลของผมใช่ไหมในฐานะ ลูกค้า The 1 นะครับแล้วก็ลองคิดภาพถ้าเกิดว่าผมไปซื้อขนมปังร้านอื่นไปซื้อรองเท้าร้านอื่นข้อมูลผมก็จะถูกเก็บไปมากขึ้นแล้วถ้าเกิดว่าสมมติว่าช็อปแต่ละช็อปเนี่ยเอาข้อมูลของผมมาทำงานเพิ่มเติมเพื่อจะทำให้ผมกลับมาซื้ออีกได้มากขึ้นอันนี้ก็ถือว่าเป็นการใช้ข้อมูลลูกค้าให้อย่างเต็มประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ
การเข้ามาใช้เนี่ยเราต้องมีโจทย์ให้ชัดเจน โจทย์นั่นก็คืออะไร คืออย่างเช่นมีแบรนด์ sportswear
ครับ
มีหนึ่งสาขาที่เขาอยู่กับเรา ทีนี้สาขานี้เกิดอะไรขึ้น ยอดขายก็เริ่มตก
อืม
spending ของลูกค้าเขาเนี่ยก็ยังเท่าเดิม แต่ลูกค้าเนี่ยเริ่ม stable ละ
ครับ
ไม่ค่อยขึ้นละทำยังไงว่าเราจะ provide ข้อมูลเขาหาลูกค้าของเขาเอง
อืม
ก็คือเขาก็ได้ลูกค้าของแบรนด์ของเขาเองที่มีอยู่แค่นี้
ใช่ครับ ใช่ก็อาจจะกลุ่มเดิมๆอืม
ใช่ไหม ใช่กลุ่มเดิมๆแต่นี่เขาบอกโอเคเราก็มาดูมา cross check ดูว่าลูกค้าเขาจริงๆแล้วเนี่ยเขามี affiliation กับพฤติกรรมอะไรบ้างอีก
อืม
อย่างเช่น เขาเป็นคนที่ชอบเดินทาง ทานอาหารประเภทไหน ชอบดื่มกาแฟประเภทไหนใช่ไหมฮะเราก็อาจจะเอา
อืม
characteristic พวกนี้นะฮะ ที่ทำไปจริงๆเนี่ยมาดูว่าตรงนี้เนี่ยก็เป็นกลุ่มลูกค้าเดียวเขานั่นแหละแต่เขายังไม่เคย
อืม
tap in กับลูกค้าพวกนี้เลย
อืมอืมเข้าใจครับ
พอเรามาดูตรงนี้แล้วเนี่ยโอเคเรา identify แล้วว่าตรงนี้แหละคือ potential customer ใหม่ที่จะเกิดขึ้นได้
ครับ ครับ
สุดท้ายแล้วเราก็ไป execute แล้วเราก็ไปหาลูกค้าพวกนี้เนี่ยนะฮะแล้วเชื่อมโยงให้เขาได้
อ๋อหมายถึงว่ายิง Ad ไปหรืออะไรก็ว่ากันไปใช่ไหมอา
นะ ถูกต้องทำ communication กับลูกค้าพวกนี้
อืม
นะฮะให้ลูกค้าพวกนี้เข้ามาใช้จ่ายกับร้านค้าพวกนี้มากขึ้น
ครับ
เกิดอะไรก็คือเกิด spending ที่มากขึ้น
อ๋อผลลัพธ์ก็คือเกิดมากขึ้นเลย
ใช่ก็คือลูกค้าก็เกิด spending ที่
ครับ
จำนวนลูกค้าที่เข้ามาหาเขาก็ต้องมากขึ้น
อืม
แน่นอนอยู่แล้วใช่ไหมฮะแล้วเกิด spending ที่มากขึ้นด้วยเท่าตัว 2 เท่าตัวเลย
ครับครับ
จากโครงการนี้ที่เกิดขึ้นจริงๆที่ทำไปแล้ว
ครับ
so อันนี้แหละผมก็คิดว่าที่สำคัญ
อืม
และอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้มันคือไม่ใช่จำนวนลูกค้าที่เข้ามาอย่างเดียว แต่ลูกค้าก็ spend มากขึ้นด้วย หมายความว่า basket size ของที่ร้านค้าของคู่ค้าของเราคนนี้เนี่ยที่ได้รับไปเนี่ย
อืม อืม
basket size ของลูกค้าที่เข้ามา spend ก็มากขึ้นอีก
อืมอืม
นะไม่ใช่จำนวนด้วย
ครับครับ
เพราะว่าโครงการของ The 1 BIZ เนี่ยที่เราเชื่อมต่อ The 1 กับศูนย์การค้าเราเนี่ยคนที่มา spend เนี่ยคือเขาเป็นคนที่ loyal customer อยู่แล้ว นะแปลว่าเขาก็ยิ่งอยาก spend เพราะเขายิ่ง spend เขาก็ยิ่งได้ point เพิ่ม
อืมอืมๆ
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย basket size ของลูกค้าพวกนี้ก็จะเยอะขึ้น
อืม
ข้อมูลที่เรามีนะฮะ
ครับ
ลูกค้าของเราเองเนี่ยเป็นลูกค้าที่เรียกว่าเป็น high purchasing
ครับ
มากๆ spend กับเราเยอะจริงๆนะ
อืม
โดยเฉพาะถ้าเราพูดถึง top 1% ของลูกค้าที่อยู่ใน
ครับ
The One Program เนี่ยหมายความว่าอะไรคือ tendency ที่ลูกค้าพวกนี้จะ spend เนี่ย ไม่ใช่แค่เท่า 2 เท่า 3 เท่าของลูกค้า on average ทั่วไปนะเขาสามารถ
อืม
spend ได้ถึง 25 เท่านะฮะ
25เท่า
25 เท่าของลูกค้าทั่วไป
อา
อันนี้คือสถิติที่เกิดขึ้นแล้วที่เราสะสมมาทั้งหมด
ครับ ครับ
เพราะว่า loyal customer คือ loyal customer
อืม
ถึงเมื่อกี้ที่อธิบายว่าการที่คู่ค้าของเราเนี่ยมาร่วม The 1 BIZ Program ของเราเนี่ยเขาเข้าถึงลูกค้าได้ถึงลึกซึ้งแล้วก็เร็วด้วย
ครับ
ถ้าเกิดไป target ลูกค้าทั่วๆไปที่ไม่ใช่ก็อาจจะไม่เพิ่ม
อืม
spending เลยด้วยซ้ำแต่ถ้าเกิดโดนลูกค้าที่ใช่เนี่ยเขาอาจจะมาซื้อคุณเนี่ยมากกว่าเป็นหลายสิบเท่าเลย
อืม ครับ ครับครับ
นะฮะและในเครือเราเนี่ยโดยเฉลี่ยก็คืออยู่ที่ 25 เท่าเลย
ครับครับ
top 1% ของ The One
ครับ Keyword ของ The 1 BIZ คือไม่เสียเวลาไม่เสียต้นทุนครับ เพราะแม้ว่าการทำ CRM หรือว่าทำ Data Marketing ในปัจจุบันเป็นเรื่องจำเป็นนะครับของผู้ประกอบการทุกคนควรจะทำถูกไหมครับ แต่ว่า ถ้าเกิดเริ่มทำแล้วต้องเก็บข้อมูลตั้งแต่นับหนึ่งสร้างระบบมันแพงถูกไหมครับ ต้องใช้ความรู้ความสามารถมากมาย แพลตฟอร์ม The 1 BIZ ของ CPN เขาก็เลยมองว่าเขาอยากจะเข้ามาเป็นทางเลือกให้เป็น solution ให้กับคู่ค้าทุกคนร้านค้าทุกร้านแบรนด์ทุกแบรนด์ สามารถมาใช้ข้อมูลเพื่อวิเคราะห์พฤติกรรมของลูกค้า หรือว่าการจับจ่ายใช้สอยของลูกค้า แล้วก็นำสิ่งเหล่านี้ครับไปกำหนดกลยุทธ์ในการแข่งขันตัวเองได้มากขึ้น ไอ้เจ้า purchasing behavior ที่เราคุยกันตั้งแต่ต้นรายการ ก็เลยเป็นข้อมูลของการซื้อที่แท้จริงของลูกค้า ในระบบนิเวศนี้ทั้งหมดของ CPN เราจะได้เห็นเลยครับว่าลูกค้าคนไหนมีโอกาสจะเป็น potential customer หรือว่าลูกค้าคนไหนเราไม่เคยได้เลย แต่เขาซื้อกาแฟข้างๆร้านเรา เขาไปซื้อรองเท้าอีกร้านหนึ่งแล้วเขาอาจจะมาซื้ออาหารในร้านเราก็เป็นไปได้ ข้อมูลเล่นๆนะครับทุกท่าน รู้ไหมครับว่า top 1% ของลูกค้า CPN ก็คือคนที่แบบ top spender ใช้จ่ายเยอะที่สุดเนี่ย มีการใช้จ่ายมากกว่าค่าเฉลี่ยถึง 25 เท่าเลยครับ โอ้โห ดังนั้นตัวเลขนี้เป็นตัวบอกนะครับว่าจริงๆแล้วคนที่มีกำลังซื้อยังมีอยู่ และเขากระเป๋าหนักมากด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเปิดสาขาแรกที่ไหน อยากจะขยายสาขาเพิ่มมากขึ้น แล้วคุณเห็นข้อมูลเหล่านี้ ก็จะทำให้เรานั้นสามารถเจาะกลุ่มลูกค้าได้อย่างแม่นยำมากขึ้น ผมมี case study นะครับ เป็นแบรนด์ร้านอาหารจากต่างชาตินะฮะ เข้ามาเปิดตลาดประเทศไทยร่วมกับ CPN ในช่วงโควิดที่ตอนนั้นไม่มีใครเดินห้างเลยเนาะ แต่อะไรครับทำให้แบรนด์เหล่านี้กล้าที่จะขยายสาขาในประเทศไทย case study นี้ชื่อว่าไฮดีเหลาครับ
สุดท้ายแล้วเนี่ยผมคิดว่าข้อมูลที่เรามีของลูกค้าเนี่ย มันก็คือโอกาสทั้งหมดนั่นแหละ
ใช่
equation มันง่ายๆเลย
อืม
นะคุณยิ่งมีข้อมูลเยอะ คุณก็ยิ่งมีโอกาส communicate ขายได้ดีเยอะขึ้นไปเยอะขึ้นเลย
ครับ ครับ
อย่างเช่นแบรนด์ใหม่ๆที่เข้ามาในประเทศเรา
อืม
ช่วงโควิด เช่นแบรนด์ไฮดีเล่าอย่างเงี้ยมาจากเมืองจีน
ครับครับฮิตมากฮะมีช่วงหนึ่งคนต่อแถว
hot pot ใช่ไหมเคยใช่หวังว่าเคยได้ไปลองกันนะ
ครับครับหมาล่าฮะ <chuckles>
นะฮะที่นี่เขาเข้ามาในประเทศไทย เขาบอกว่าเข้ามาช่วงโควิดเนี่ยเขาเปิดช่วงโควิดเลยนะ
ใช่ๆๆ
2021 เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาไม่มีความมั่นใจว่าทำไมเขาควรจะมาเปิดช่วงโควิด
อืม
นะช่วงนั้นแน่นอนแล้วก็มีล็อกดาวน์นิดหน่อยๆผมบอกเนี่ยผมมีข้อมูลให้คุณทั้งหมดเลย นะฮะ
อืม
เดี๋ยวเราจะแชร์ให้คุณฟังว่าร้านค้านะฮะประเภทไหน นะอะไรที่คนชอบแบบไหนพฤติกรรมผู้บริโภคเป็นยังไง ถ้าคุณเปิดมานะแล้วคุณขายไม่ได้นะทางเรายินดีไม่คิดค่าเช่าเลย นะ
คือมันมีข้อมูลมายันกับเขา
แล้ว ใช่นะคือเรามีข้อมูลที่แม่นยำอยู่แล้ว คือข้อมูลมันหลอกกันไม่ได้เอาพูดจริงๆใช่ไหม
อย่างตอนนั้นข้อมูลยกตัวอย่างเช่นอะไรครับว่า
พฤติกรรมของ
เช่นเขาชอบฮอตพอตอยู่แล้วอะไรอย่างงี้เหรอครับ
ใช่พฤติกรรมของผู้บริโภคศูนย์ของเราเนี่ยมีร้านค้าประเภทนี้อยู่กี่ร้าน
อ๋อ
นะฮะ ผู้บริโภคที่ใช้จ่ายในร้านค้าเนี่ยเป็นยังไงบ้าง เพราะฉะนั้นเรามีค่อนข้างครบเลย
ครับ
แล้วพฤติกรรมของคนเนี่ยมาทานสมมติ ฮอตพอตเนี่ย
อืม
เดือนหนึ่งกี่ครั้ง ปีละกี่ครั้ง
อืมๆคือเรารู้หมดเลย
ใช่ฮะเพราะว่ามันสะสมมานานจริง ๆ คือไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเพิ่งมาบอกว่าเราเพิ่งมีข้อมูลมา2-3ปีใช่ไหมเพราะฉะนั้นเขาก็เชื่อมั่นในเรา
อืม
นะเราก็เชื่อมั่นในเขาเข้ามาเปิดเขาก็
อืม
success มาก ตอนนี้อยู่ในประเทศไทยประมาณ 10 สาขาต้นๆละ
ครับครับ
ก็ 80% ของสาขานั้นก็อยู่กับเครือเราทั้งหมดเลย
คือที่เขา
นะ
success อย่างหนึ่งโอเคเป็นแบรนด์ของเขาแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งก็คือมีข้อมูลที่มันยืนยัน ว่ามันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นตรงนั้นได้จริงๆและทำให้ยิงแม่นขึ้นแล้วมองอนาคตยังไงครับของเรื่องการใช้ Data หรือว่าตัว The 1 BIZ เนี่ยอนาคตอยากจะเห็นอะไรเป้าหมายคืออะไรครับ
นะ หนึ่งเนี่ยผมคิดว่ายังไงข้อมูลเนี่ยก็เป็นอะไรที่สำคัญที่สุด
ครับ
สำหรับ เราเองคู่ค้าของเรา <laughs> ลูกค้าของเราอยู่แล้ว แล้วมันกลับไปตอบโจทย์ที่เราเรียกว่า brand purpose ของเราใช่ไหมฮะตรงเนี้ยมันกลับมาตอกย้ำเสมอว่าเราต้องเอาข้อมูลพวกนี้ไปพัฒนาไม่ใช่
อืม
retail อย่างเดียว ไปพัฒนาให้ธุรกิจของคู่ค้าของเราเนี่ยเติบโตได้มากขึ้นไปยิ่งกว่านี้อีก
อืมๆ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อมูลพวกนี้ก็จะลึกขึ้นลึกขึ้นทุกวัน เราจะรู้มากขึ้นไปเรื่อยๆนะเพราะฉะนั้นเราจะมีคู่ค้ามากขึ้น แล้วไม่ใช่ว่าคู่ค้าที่มาใช้ Retail อย่างเดียว เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยอย่างที่เมื่อกี้เราเกริ่นไปตั้งแต่แรกคือ brand purpose ของเราเนี่ยก็คือการที่เรา imagining better futures for all ใช่ไหมเราพูดถึงการที่เราเข้ามา
ครับ
พัฒนานะฮะธุรกิจของคู่ค้าของเราเนี่ย ให้ยั่งยืนและขยายไปมากขึ้น
อืม
แต่เราก็มาพัฒนาทำให้ชีวิตของ ลูกค้าของเราเองเนี่ยนะที่เข้ามาจับจ่ายใช้สอยในศูนย์การค้าแล้วเนี่ยให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้นด้วย
อืม
หมายความว่าเราเนี่ยควรจะเป็น place maker สำหรับคู่ค้าของเรา ที่ไม่ใช่ให้คนมาช้อปปิ้งอย่างเดียว
ครับ
นะฮะ เราเป็น retail led developer เนี่ยแต่เรา diversify ออกไปละ
อืมๆๆ
diversify ออกไปทำธุรกิจเกี่ยวกับโรงแรม
โรงแรมอืมครับ
residential
อืม
เกี่ยวกับ convention
ครับ
เกี่ยวกับ food park ค่อนข้างจะ diversify พอสมควรละในเวลานี้
อืม
office building นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อมูลพวกนี้จะมาช่วยเราพัฒนา
อ๋อ
องค์ประกอบอื่นของ
ครับ
development ของเราอีกนะฮะ
อ๋อคือไม่ใช่แค่ตัวทำ Retail อย่างเดียวข้อมูลนี้เอาไปใช้อย่างอื่นก็ได้ด้วย
ใช่คือเพราะว่าสุดท้ายแล้ว
อ้อ
และ vice versa เช่นเดียวกัน
อืม
ลูกค้าในตึกออฟฟิศ residential เขาต้องการอะไร
โรงแรมออฟฟิศก็มาใช้
เพราะเขาต้องเข้ามาใช้ในศูนย์การค้าเช่นเดียวกันใช่ไหม
ครับครับ
และนี่ก็จะเป็น benefit กับคู่ค้าของเราทั้งหมดเลย
อืม
นะฮะ so ข้อมูลนี้ก็จะ powerful มากขึ้น เพราะว่าจะเมื่อกี้ผมบอกลึกขึ้น แต่อันนี้จะกว้างขึ้นในเชิงว่าเราไม่ได้อยู่ใน retail industry
ครับ
อย่างเดียวแล้ว
อืมๆ
นะฮะ เราครอบคลุมทั้งหมดละ
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นอะไรที่เราอยากให้ชีวิตของทุกคนเนี่ยนะเจริญไปมากกว่านี้ดีมากกว่านี้นะเพื่อที่คู่ค้าเราจะได้พัฒนาธุรกิจของเขาเองด้วย
อืม ครับ
เพราะการที่คุณเข้ามาใน
ครับ
retail อย่างเดียวมันเริ่มจะน่าเบื่อแล้วมันมาซื้อของอย่างเดียวใช่ไหม
ครับๆทำอะไรได้อย่างอื่นอีกเยอะเลยถ้าเรามีข้อมูล
มันต้องมีมากกว่า retail ขึ้นเยอะละ ใช่ไหมฮะ ใช่แล้วก็มัน
เท่าที่ผมเห็นในการ move แต่ละครั้งของทั้งหมดของ Central Group เลยเนี่ยที่มีหลายบริษัทเนี่ย อันนี้ก็คือไปต่างประเทศค่อนข้างเยอะนะครับมีไปโอเทค ห้างดังๆในยุโรปอะไรต่างๆมากมายอันนี้อยากถามมุมคล้ายๆกันว่า The One อันเนี้ยหรือข้อมูลอันเนี้ยมันจะขยายไปสู่ตรงนั้นไหมฮะ
ครับ <laughs> ใช่
แล้วก็เราจะได้มีข้อมูลในต่างประเทศเพิ่มมากขึ้นด้วยหรือว่า
ใช่ใช่
มองกลับกันหรือว่าเทรนด์ต่างประเทศเองเขาทำอะไรยังไงแล้วเราเรียนรู้ซึ่งกันและกันยังไงครับ
ใช่ เหมือนกับคุณเคนรู้คำตอบผมแล้วเลยเมื่อกี้เกิดไปหมดแล้วคือถูกต้องเลย
ครับ
คำว่า better futures for all สำหรับเราเนี่ยไม่ได้หมายความว่า locally อย่างเดียวใช่ไหม
อืม
เราก็ต้องมอง เทรนด์ต่างประเทศ ผู้บริโภคเขาจับจ่ายจับใช้สอยยังไงบ้าง
ครับ
พฤติกรรมของเขาเป็นยังไงบ้าง
อืม
ตรงเนี้ยเรามีข้อมูลด้วยแล้ว
โอ้รู้แล้ว
คือไม่ได้เพิ่งมาเริ่มทำเพราะว่า
เพราะเราเก็บแล้วใน
ใช่เพราะว่าใช่ฮะอิตาลีที่เรามีธุรกิจในนั้นมา10
ต่างๆในอิตาลีในอังกฤษอา
ปีแล้วเยอรมันก็น่าจะใกล้เคียงนั้นแล้วเนี่ยใน
ครับ
as a กลุ่มนะฮะ
ครับ
คือเราก็ utilize ตรงนี้เหมือนกัน
อืม
เพราะว่าใน database ทั้งหมดเนี่ยเมื่อกี้ที่บอกว่าแถวๆ20 ล้านคนเนี่ย นั่นคือในประเทศไทย
ครับ
แต่ถ้าเราดูต่างประเทศด้วยประเทศที่เรามีธุรกิจตอนนี้เรา operate อยู่ใน ประมาณตอนนี้ 40 กว่าเมืองละนะฮะ30 ล้านคนละ
โอ้โฮ
ที่เรามีข้อมูลทั้งหมดนะฮะ
อันนี้ไม่รวมประเทศไทยใช่ไหม
ไม่รวมประเทศไทยถูกต้องนะเกิน 30 ล้านคนละ
อืมแต่ยังไม่ ถึงขั้นเป็นโปรแกรม The One ยังไม่ใช้อย่างนั้นใช่ไหม
ที่จริงแต่ละประเทศเนี่ยเขามี
ครับ
CRM ของเขา
อาเข้าใจ
ซึ่งเขาก็เก็บมาเป็น 10 ปีแล้ว
โอ
ไม่ใช่เขาเพิ่ง้มาเริ่ม
ก็เอามา sync กันได้เลย
ถูกต้อง
โอ้โฮ
ง่ายๆแค่นี้เลยเดี๋ยวนี้อย่างบอกต้องใช้ให้ถูกวิธีใช่ไหมแล้วข้อมูลนี้เกิดอะไรขึ้น
ครับครับ
ตอนนี้เนี่ยถ้าคุณเคนพรุ่งนี้บินไปที่มิลาน
ครับ
วันต่อไปบินไปที่ลอนดอนสามารถ earn point ที่นั่นได้ด้วย
อืม ตอนนี้ได้แล้วเหรอครับ
ได้มานานแล้วครับพักนึงแล้วตั้งแต่ acquisition ที่เกิดขึ้นละ
โอ
นะฮะแล้วก็คู่ค้าของเราเนี่ยที่เกิดขึ้นผมยกตัวอย่างมีร้านอาหารหนึ่งก็2
้
ปีที่แล้วก็คุยกับเขาเขาก็อยากจะไปขยายที่ต่างประเทศร้านอาหารไทยใช่ไหมฮะ
อืม
คือเขาก็ให้เรา get contact ฝั่งนู้นให้
ครับ
นะฮะว่าพฤติกรรมผู้บริโภคเป็นยังไงอะไรยังไง ก็แค่เช่นเดียวกันเขาก็มี
อ๋อ
database ของเขาที่เขารู้ ว่าไอ้คนไทยเนี่ยไอ้โทษทีคนต่างชาติที่อยู่ประเทศนั้นเนี่ยจะเป็นอิตาลี
ครับ
จะเป็นเดนมาร์กจะเป็นอังกฤษเนี่ย
กินยังไง
ใช่ พฤติกรรมผู้บริโภคที่นั่นเป็นยังไง
อืม ครับ
กับ เครือข่ายของ Central Group เองเนี่ยเรามี touch point อยู่ประมาณ 3,500 touch point
ครับ
อันนี้คือ Central Group อย่างเดียวนะ
อืมอืมอืม
แต่ว่าถ้าเกิดคู่ค้าเราเองตอนนี้เรามีตั้ง 6,000 กว่าคู่ค้าร้านค้า
อืม
tenant ของเราที่อยู่ในเครือ เซ็นทรัลพัฒนาเนี่ย
ครับครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยยังมี opportunity อีกตั้งเยอะเลย
ใช่ opportunity เยอะมากครับ
นะ
อันนี้แค่เป็นจุดเริ่มต้นเฉยๆสุดท้ายแล้วกันนะครับ
ที่ ใช่ฮะ
อะไรคือ Key Success Factor ของ Central Pattana ที่จะทำให้ไปถึงจุดนั้นครับ เท่าที่จริงพี่ไก่ก็ทำอยู่ในนี้มานาน แล้วก็เห็นการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างนะครับตั้งแต่บริษัทแต่ละบริษัทเข้าตลาดเข้าไปเห็นพฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยน
ครับ
มองไปในอนาคตอาจจะแค่ 2027 ก่อนก็ได้นะฮะซึ่งก็ไม่ไกลนะ
ฮะ
เราคิดว่าอะไรที่ทำให้เราไปถึงจุดนั้น อะไรคือ Key Success Factor สำคัญ
หลักๆนะก็คือการที่เราเข้าใจลูกค้า
อืม
นะฮะผมคิดว่าตรงนี้สำคัญคือเพราะว่าการที่เราเข้าใจลูกค้าได้มากขึ้นแล้วก็ลึกซึ้งขึ้นเนี่ย
อืม
ทำให้เราเอาข้อมูลเนี่ยไปใช้เพื่อจะพัฒนาโครงการต่อๆไปได้เร็วขึ้น
ครับ
นะฮะได้ดีขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้นแต่นั่นคือในอนาคตแต่ถามว่าเราก็ต้องมา
อืม
ปรับปรุงโครงการปัจจุบันด้วย ให้ตอบโจทย์ลูกค้าได้มากขึ้นและได้ดีขึ้นด้วย
อืม
เพราะเมื่อกี้เราพูดถึงเทรนด์ของลูกค้าใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็ซื้อคนก็มีการเปลี่ยนแปลงไปอยู่แล้วบ้างเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาปรับด้วย
อืม
หมายความว่าเราต้องปรับให้ ร้านค้าเราดีขึ้นนะฮะเพื่อให้ variety ของร้านค้าดีขึ้นแล้วก็เอาแบรนด์เอา partner ดีๆเนี่ยมาอยู่กับเราแล้วให้เขาขยายไปในอนาคต
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าการที่เรา เข้าใจทั้งลูกค้าของเรานะฮะแล้วก็คู่ค้าของเราเพื่อจะต่อยอดธุรกิจเขาได้เนี่ย
อืม
สุดท้ายพอเขาไปเนี่ยมันก็เป็นการพัฒนา ชีวิตของคนที่มาใช้บริการของลูกค้าของเราไปในตัวด้วยมีร้านอาหารหนึ่งก็2 ปีที่แล้วก็คุยกับเขา เขาก็อยากจะไปขยายที่ต่างประเทศร้านอาหารไทยใช่ไหมฮะ
อืม
คือเขาก็ให้เรา get contact ฝั่งนู้นให้
ครับ
นะฮะว่าพฤติกรรมผู้บริโภคเป็นยังไงอะไรยังไงก็แค่เช่นเดียวกันเขาก็มี
อ๋อ
database ของเขาที่เขารู้ว่าคนต่างชาติที่อยู่ประเทศนั้นเนี่ยจะเป็นอิตาลี
ครับ
จะเป็นเดนมาร์กจะเป็นอังกฤษเนี่ย
กินยังไง
ใช่ พฤติกรรมผู้บริโภคที่นั่นเป็นยังไง
อืม ครับ
ถ้าเกิดที่ไหนที่ข้อมูลอาจจะ ไปในทิศทางที่ไม่ได้ positive มากก็อาจจะช้าไปก่อนแต่ที่ไหนที่
ครับ
positive ก็ต้องมุ่งไปตรงนั้นก่อน
ครับครับ
แทนที่เขาจะมานั่งเสียเวลาต้องไปหา consultancy ต้องไปหาที่ปรึกษาอย่างงู้นอย่างนี้ทำ research นะใช่นะก็อย่างที่ผมบอกไว้เมื่อกี้เนี่ยคือทุกอย่างมันมีค่าหมด
ใช่ ทำ research โอ้โฮแพงมาก ครับ
แล้วเราก็ช่วยคู่ค้าของเราด้วยไม่ใช่ว่าในประเทศอย่างเดียว